สวัสดีครับ ผมไผ่ดูฮวงจุ้ยนะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องห้องใต้ดินหรือบ้านใต้ดินนะครับ คือวันนี้ผมขอสรุปรวบยอดเลยนะครับ ก็คือทั้งห้องแล้วก็ทั้งบ้านเลยนะครับ เพราะว่าหลักวิชาที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ก็คือ สามารถใช้ได้ทั้งบ้าน แล้วก็ทั้งลักษณะของห้อง ทั้งห้องเล็กห้องใหญ่ก็ใช้ได้นะครับ ในเรื่องของฮวงจุ้ยใต้ดินเนี่ยนะครับ จากที่ผม ดูทฤษฎีนะครับแล้วก็ apply จากทฤษฎีเก่า ซึ่งเป็นหลักของชัยภูมินะครับนำมาปรับใช้กับ ฮวงจุ้ยที่อยู่ในใต้ดิน เพราะว่าในอนาคตเนี่ยจากการกะดูแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า โลกเราเนี่ยพื้นดินเนี่ยของเราไม่สามารถอยู่บนพื้นดินโดยปกติได้ เพราะว่าอาจจะเรื่องของ น้ำหรือเรื่องอาจจะเรื่อง สิ่งใดๆก็ตามที่ เราไม่สามารถควบคุมได้นะอาจจะเรื่อง ที่เรา กะเกณฑ์ไม่ได้เยอะแยะเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ย บางทีเราอาจจะขึ้นไปอยู่บนภูเขาก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกเนาะ ฉะนั้นเนี่ยก็มีอยู่หนทางเดียวนะครับ อาจจะต้องใช้ใต้ดินในการที่จะต้องอยู่อาศัยลองดูว่าฝรั่งเนี่ย จากเมืองนอกและต่างประเทศเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีบางกลุ่มนะ ซึ่งเขา สร้างบ้านที่อยู่ในใต้ดิน โดยเฉพาะบางทีเนี่ยหลบภัยพิบัติอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ก็ เขาสามารถที่จะหลบอยู่ข้างใต้ดินได้ หรือบางกลุ่มเนี่ยเขาก็ ลองใช้ชีวิตกันเลยนะครับ ตุนอาหารหรือลองใช้ชีวิตจริง ๆ ที่อยู่ในใต้ดินเนี่ยดูว่า เขาจะอยู่กันยังไง แล้วก็อาจจะเป็นการซ้อมด้วยนะครับนะพอเวลาถึงเวลาจริงเนี่ยก็สามารถที่จะอยู่แบบสบายๆโดยที่คือไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมายเลยนะครับ สิ่งวันนี้ที่จะพูดก็คือนะครับเรื่องของลม เพราะว่าฮวงจุ้ยเนี่ยก็คือลมนะครับลมกับน้ำนะเป็นสำคัญนะครับ ต่อให้ไม่มีวิชาขั้นสูง ยังไงยังไงก็ต้องใช้วิชาชัยภูมิคือหลักนะจริง ๆ ของฮวงจุ้ยจริง ๆ คือเป็นแก่นแท้ของเขานะเป็นแก่นจริง ๆ ของเขาก็คือเรื่องลมฉะนั้นฮวงจุ้ยใต้ดินเนี่ย หรือห้องใต้ดินหรือทั้งบ้านเนี่ย เวลาลงไปอยู่ข้างล่างเนี่ย จากที่ผมดูคิดว่านะครับ ลมเนี่ยมันไม่สามารถเข้าได้เยอะ ฉะนั้น ทางฮวงจุ้ยเนี่ยเขาจะมีเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งก็คือการใช้พัดลมนะครับ หรือบางคนเนี่ยถ้าเกิดมีงบประมาณหน่อยก็อาจจะต้องติดแอร์นะครับ ในการวางแอร์หรือวางพัดลม โดยเฉพาะด้านหน้าประตูนะครับ ประตูทางเข้าเนี่ย ให้แนะนำให้ติดอยู่ตรงเหนือประตูทางเข้านะข้างด้านข้างในบ้านหรือห้องนะครับ เพื่อที่จะจ่ายลมและจะทำให้ลมเนี่ย โฟลเข้ามาเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่า ใต้ดินเนี่ยมันไม่เหมือนข้างนอกใช่ไหมเพราะข้างนอกมันมีข้างบนมันเป็นพื้นดินแล้วก็มีลมมีการโฟลว์ของลมโดยปกติโดยธรรมชาติอยู่แล้วแต่ว่าถ้าข้างใต้ดินเนี่ยลมจะน้อยนะครับฉะนั้นเรื่องของพัดลมนะที่จะมีไว้ที่จะเตรียมพร้อมไว้อันนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่า อย่างที่ผมบอกว่าลมเนี่ยมันโฟลว์เข้าน้อยฉะนั้นเราต้องใช้วิธีการประดิษฐ์ลมนะหรือลมประดิษฐ์นะแล้วก็เวลาเราติดก็ต้องอาจจะต้องถ้าเกิดบางคนเนี่ย เตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับมีการเตรียมการอะไรล่วงหน้าแล้วก็อาจจะต้องใช้ฤกษ์นะครับในการตกแต่งนะในการติดพัดลมอยู่บนฝ้าเพดานนะผมแนะนำถ้าเกิดจะใช้พัดลมเนี่ยแนะนำให้ใช้พัดลม ซึ่ง ใช้ปริมาณมากนะจะต้องใช้พัดลมแบบอาจจะต้องตัวเล็กๆก็ได้หรืออาจจะต้องใช้ปริมาณมากกว่าอาจจะต้องเพิ่มอีกเท่าหนึ่งของฮวงจุ้ยชัยภูมิปกติที่ดูบนพื้นดินนะครับนะส่วนแอร์ก็อาจจะต้องใช้เยอะขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งนะครับแต่ว่าอย่างแรกเอาง่ายๆก่อนแนะนำพัดลมก่อนนะครับในการติดนะครับ ส่วนณเวลาตอนนั้นแล้วในเรื่องของอนาคตแล้วรุ่นเหลนรุ่นหลานแล้วเนี่ยในเรื่องของฤกษ์เนี่ยบางทีอาจจะต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเกิดใครไปติดอยู่ช่วงนั้นแล้วนะครับอาจจะต้อง ดู วิธีการดูองศาของดาวอีกทีหนึ่งแล้วก็ดูองศาของพระอาทิตย์อีกทีหนึ่งเพราะว่าพอถึงจุดนั้นแล้วองศาพระอาทิตย์หรือองศาของโลกอาจจะเปลี่ยนไปนะครับอันนี้ต้องเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่อยากจะตกแต่งเลยนะคนที่อยู่ต่างประเทศหรือคนที่อยู่เมืองไทยแล้วก็มีชั้นใต้ดินอาจจะเก็บไวน์หรืออาจจะตกแต่งห้องที่อยู่ข้างใต้ดินอ่ะเป็นชั้นใต้ดินอาจจะแบบ private ส่วนตัวไว้นะครับก็แนะนำทำตามฤกษ์ก่อนนะครับนะมีพัดลมกับแอร์นะคะให้เลือกใช้นะครับให้เพิ่มเป็น2เท่าเลยนะครับ อันนี้เป็นขั้นพื้นฐานนะครับส่วนเดี๋ยวจะมีรายละเอียดเรื่องของลมอีกมากนะครับซึ่ง เชื่องห้องต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะ ลมมันโฟน้อยนะครับมันต้องใช้วิธีการเทคนิคหลายๆอย่างนะครับนะซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยลงคลิปนะครับถ้าใครมีความคิดเห็นต่างนะครับก็ สามารถคอมเมนต์อยู่กันใต้วิดีโอตรงนี้ได้นะฮะหรือถ้าเกิดอยากจะสอบถามส่วนตัวก็ inbox นะตอนนี้ผมมีแอดมินคอย รับ inbox อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดบางคำถามเนี่ยแอดมินตอบไม่ได้ผมก็จะเข้ามาช่วยเสริมนะครับเป็น LINE Official นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ข้างใต้ตรงนี้นะฮะไว้ให้เข้าลิงก์นะฮะหรือสแกนได้นะครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับเฮงๆครับสวัสดีครับ